นี่ครับ โอ้โห อือหือ สุดชีวิตประจำวันของเขาก็ประมาณนี้นะครับ กิน อึ แล้วก็นอนนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ และก็ ก้อนทองก้อนเงินนะครับ ก้อนทองตัวซ้ายก้อนเงินตัวขวานะครับ กับการแช่น้ำในยามเย็นนะครับผม ทำไมต้องแช่น้ำยามเย็นนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไม่แช่นะ ทีแรกอะ แต่ดูสภาพนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ นี่ก้อนทองนะ ก้อนเงินอีก อือหือ สุดยอดเลยครับผม เล่นอึตัวเองนะครับ วันนี้เล่นอึกันนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะ แต่เนื่องด้วยเมื่อเช้าเนี่ยคือเรา ให้น้องแช่น้ำแป๊บเดียวนะ แล้วอึออกมาน้อยนะครับ พออึออกมาน้อยปุ๊บ ก็ไปอึในตู้นะครับ ก็เลยเละไปเลยนะครับ ดูนะครับ อึติดจนข้างบนกระดองนะครับผม ติดข้างบนกระดองเลยนะครับ ความความเลอะนะครับ ความซนนะครับ ก็วันนี้ก็ เตรียมอันนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเอ่อ หญ้านะครับ ทำการหั่นเรียบร้อยนะครับ มีหญ้าขนกับ หญ้าธรรมดานะ หญ้าแพงกูล่าธรรมดา ปนๆกันนะครับ แพงกูล่าเนี่ยเอาเฉพาะใบนะครับ ต้นไม่เอาเลย อ่ะ เรามาดูเต่าของเราต่อดีกว่า ก้อนทอง นิ่งเลยนะครับ นิ่งนะครับ ก้อนเงินนี่อยากจะขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยระดับน้ำที่ใส่มาเยอะนะครับผม ก็เลยไม่อยากอยู่ในน้ำนะ ที่ใส่มาเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ จะขัดตัวเขานะ อึเต็มตัวเลยนะครับ อันนี้รอให้เขาฉี่ให้เขาอะไรเรียบร้อยนะ มีการฉี่นะครับ ก้อนทองนะ ยูริกนะครับ แต่ไม่เป็นก้อนนะ เป็นเมือกธรรมดานะครับผม ก้อนทองนี่ตัวสูงนะครับ อยู่ในน้ำได้ชิวๆนะ ก้อนเงิน ตัวเล็กนะครับ ขาสั้นครับ กลัวจะจมน้ำนะครับผม ก็เลยตะกิกตะกรายนะครับผม วันนี้ใส่น้ำเยอะนะครับ เพื่อจะขัดตัวเขานะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขัดตัวเขาก่อนนะ จะพาเขาขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าอึเต็มตัวเลยนะครับผม ไม่ได้จะแช่นานนะ เพื่อมาแช่ให้ อึที่ติดใต้ตัวเขาเนี่ย ขัดออกง่ายๆนะครับ ที่เลยมาแช่น้ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตู้เลี้ยงกันเลยครับ ไปเอาละครับ ตอนนี้ก็พาเข้ามาในตู้เลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก้อนเงินกำลัง กินอาหารเม็ดนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะ แช่น้ำเพียงสองนาทีเท่านั้นก็กินได้นะครับ เร็วกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของมนุษย์อีกนะครับผม ส่วนก้อนทองนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ กำลังเอ่อ กินหญ้านะครับ กำลังกินหญ้านะ เห็นไหม เพราะว่าเราได้ทำการตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามาให้นะครับ ชีวิตประจำวันของเขาก็ประมาณนี้นะครับ กินอึแล้วก็นอนนะครับ แล้วก็โชว์ความมึนนะครับ ความน่ารักนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้เราได้เห็นนะ นนนะครับผม โอ้โห กินหญ้าแบบเก็บ เก็บจากพื้นเลยนะ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ก้อนทองเห็น น้องกินอาหารเม็ดนะครับ ก็มาร่วมวงไพบูลย์ด้วยนะครับ มาแล้วนะ กำลังกินนะครับผม อาหารเม็ดของเขานะ อย่างอร่อยนะครับผม นี่กำลังกินอยู่นะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นกองหญ้านะครับ นี่นี่นี่ หั่นหยาบนะครับ ยาวบ้างสั้นบ้าง อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ส่วนต้นเนี่ยผมจะหั่นแบบเล็กๆเห็นไหม ถ้าเป็นลำต้นนะ ลำต้นหญ้าเนี่ย เนี่ยชิ้นน้อยๆเนี่ยนะครับ ส่วนใบเนี่ยจะหั่นยาวๆนิดนึงนะครับ ให้เขาได้กัดกินนะครับผม หั่นสั้นมากเนี่ย เวลาโดนแดดมันจะ โดนแดดหรือว่าตากลมเนี่ย ตากแสงหลอดไฟเนี่ยมันจะเหี่ยวไวนะครับผม ก็เลยหั่นยาวๆนิดนึงนะครับ น้องก็กินได้อยู่นะ แหม ตาในใสเชียวนะ ก้อนทอง ก้อนทองนี่ทำดื้อไปด้วยนะเมื่อเช้าเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ เละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ในตู้เนี่ยต้องเก็บกวาดใหม่หมดเลยนะ ก็เลยแบบ ต้องขัดตัวกันแบบพักหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้ กว่าจะออก ยังไม่หมดนะครับเนี่ย แต่ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ ขัดมากไม่ได้ กลัวจะน้องเขาจะเจ็บนะครับ ก็เลย ขัดเบาๆนะครับ เจ้า เจ้าทองเนี่ยทำเลอะนะครับ อึเล่นอึ โอ้โห แบบเลอะมากครับในตู้ แต่ตอนนี้ก็สะอาดแล้วนะครับเนี่ย สะอาดแล้วครับ เหมือนปกตินะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่เล่นอึไปนะครับ นี่กำลังกินกันอย่างอร็ดอร่อยนะครับผม ขึ้นมาครึ่งตัวนะก้อนทองเนี่ย สุดเลยนะครับ โอ้โห ส่วนเจ้าก้อนเงินกำลังกินครับ ขึ้นมาแค่ฝั่งเดียวนะ แบ่งฝั่ง อนาคตก็คงต้องแบบถาดใครถาดมันนะครับ ตอนนี้ก็ยังตัวเล็กอยู่นะ ยังไม่ถึงกับต้องแบ่งถาดกันนะครับ และก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนที่เลี้ยงนะครับ อนาคต เพราะว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตู้แค่นี้ก็คงไม่พอครับ อาจจะต้องประยุกต์เอาไปเลี้ยงที่อื่นนะครับผม แล้วก็ส่วนตู้นี้ก็คงจะไปใส่ สัตว์ชนิดอื่น หรือไม่ก็ลูกเต่าตัวอื่นนะครับผม ก้อนทองเข้าตู้ ไม่ใช่สิ เข้าที่เข้าบ้านไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ก้อนเงินนะครับผม กำลังกิน แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก้อนทองก็ออกมานะ เพราะว่ายังกินไม่อิ่มนะ นี่ดูน้องก้อนเงินไปก่อนนะครับ น้องก้อนเงินกำลังกินนะครับ หิว หิวนะครับ เพราะเมื่อเช้าให้น้อยนะครับ ทำโทษเล่นอึ นั่นไง พูดถึงก็โผล่ออกมานะ กำลังเลือกกินอาหารเม็ดครับ สีที่ตัวเองชอบนะ อ่า ก้อนเงินครับ ใช้อำนาจบาดใหญ่นะครับ เลิกกินไปแล้วนี่ เราก็เลยต้องมาขึ้นมาขวางไว้นี่ครับ ไม่ให้ก้อนทองกินนะ อ่า ขยับไปแล้วนะครับ ขยับไปแล้ว เพราะว่าตัวเองก็หาอาหารไม่เจอนะครับ เมื่อตัวเองเข้าไปบังเต็มที่ ก้อนทองนี่แบบดูชิลความชิลนะครับ นอนกินเลยนะครับผม ทิ้งตัวกินเลยนะ เห็นไหม โอ้โห โคตรชิลเลยไอ้ทอง ไอ้ทองโคตรชิลเลยนะครับ ดู ไม่ได้ยืนเลยนะครับเนี่ย นอนราบไปเลยนะ เจ้าก้อนเงินกำลังหาวิธีกลับตัวนะครับ กลับตัวมากินต่อ อ่า ก้อนทองนอนกินนะ ชีวิตดีดีจริงๆเลยนะ อึก็มีคนเก็บอึให้นะครับ อาหารก็มีคนเตรียมให้ ชีวิตสบายจริงๆเลยนะลูกเนี่ย นอนกินแบบสบายใจนะก้อนทอง ส่วนก้อนเงินนี่กินแบบ อ่ะ ขวางไว้ครับ ไม่ให้พี่กิน อ้อ เป็นไง ฝั่งนี้มีไหม มีนะครับ แต่ขวาง อ่า ไม่รู้ทำไมนะครับผม หวง หวงครับ หวง อ่ะ จนก้อนทองต้องลุกครับผม ต้องลุกแล้ว อืม ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมด เพราะว่าก้อนเงินกินเก่งครับช่วงนี้ เร่งโตให้ทันพี่นะครับ อ๋อ เจ้าก้อนเงินนะครับ แหมดูความห่วงอาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะ แต่ไปเบียดนะครับ ไปเบียด เนี่ยครับ เลี้ยงสองตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเลี้ยงเยอะกว่านี้คงจะแบบสนุกอะครับผม คงจะตีกันมั่วเลยนะครับ แค่สองตัวนี้ก็ยังแบบปวดหัวแล้วนะครับ อื้อหือ อื้อหือ ดูเขากิน ดูความกิน ดูเขากินเราก็มีความสุขแล้วนะครับ โอ้โห แบบกินแบบน่าอร่อยนะ โอ้ ข้ามมาละ แหม เอาขาไปเบียดไว้เลยนะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห ดู ดู ขาเราเล็กกว่านะเงิน ไปสู้ขาทองได้ไง ทองเบียดก็ปิวแล้ว ไปก็ได้ อ๋อ กินเริ่มอิ่มแล้วครับ ก้อนเงิน ก้อนทองมากินต่อนะครับผม ตอนนี้ ก้อนทองไล่น้องไปละ ขาใหญ่กว่าครับ อ๋อ เราขาใหญ่นะครับ ก็ผมขาใหญ่อะครับ สีม่วงนะ ตอนนี้แบบไม่เลือกสีแล้วนะ กินได้ทุกสีนะ แดงมั่งม่วงบ้างนะครับ กินเก่งนะ แต่ก่อนในสีแดงไม่ ไม่กินนะครับ สีแดงเนี่ยคือ คือถ้าให้ไปก็คือเหลือนะครับ ทำใจเลยครับ สีแดง แต่ตอนนี้นะสีแดงก็กินนะครับ กินทุกสีเลยนะครับ อ๋อ กินอย่างอร่อยนะครับ อืม โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือว่าจะหมดนะ อาหารชุดนี้ ทุกทีจะเหลือประมาณ สี่ห้าเม็ดอะไรเงี้ย แต่ดูท่าแล้วน่าจะหมดนะ ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ซีเรียสนะ ให้เขากินอิ่มนอนหลับได้ก็พอครับ แหม มีแอบมองพ่อนะ มีมองแรงนะ ทองมองแรงนะครับผม นินทาไม่ได้เลยนะ กินอย่างแบบมีความสุขนะครับ โอ้โห มากินต่อนะครับ ตอนนี้มีทั้งอาหารเม็ดแล้วก็หญ้า แต่หญ้านี่ยังไม่ได้ไปปักหลักกินเลยนะ ตอนนี้ยังกินอาหารเม็ดยังอร่อยอยู่นะครับ อืม สนใจกินหญ้าไหม หญ้าสดๆนะจ๊ะ มองแรงอีกแล้ว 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 ไอ้ไก่ทอง กินอย่างอร่อยนะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ สองก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับ ในการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ร่วมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ เต่าของเราด้วยนะครับ ในการเจริญเติบโตครับ ดูวิวัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะ โตขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ ผมก็จะพยายามหมั่นถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ บางคลิปมีสาระ บางคลิปไม่มีสาระนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ และความสุขในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย